สวัสดีครับทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ผมก็กลับมาที่บ้านเพชรบูรณ์ของคุณแม่ของผมนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยมีแผนว่า จะไปนอนบน ลาน
ลานลานลานจอด
ลานจอดนอนของญาติของแม่เรานะครับผมเป็นลานบนภูเขานะครับผมข้างๆอ่างเก็บน้ำนะครับผม ท่าพลนะครับผม ก็ วันนี้นะครับเราก็มีแผนว่าจะทำหมูกระทะกับชาบูกินกันด้วยนะครับแล้วก็นอนบนรถตรงนั้นเลยเพราะว่าอากาศดีมากๆนะครับผมวันนี้เรามีสมาชิกมาด้วยอีกหนึ่งคนกับหนึ่งตัวคือ แทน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  น้องสาวเองครับผมไม่ใช่ใครนะน้องสาวผมเองแล้วก็หมาหนึ่งตัวนะครับผมก็ชื่อป๊อกกี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบป๊อกกี้นะให้ไปกดติดตามเพจด้วยนะครับผมป๊อกกี้หมาน้อยแสนสวยของผมนะครับผมจะลง
กี้
story เรื่อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป ดูเส้นทางขึ้นไปดีกว่านะครับผม
แล้วก็อะไร นอนบนรถ ตรงอ่างเก็บน้ำอย่างนี้ไหม
อืม
ที่อ่างเก็บน้ำท่าพลเลย
ขายหน่อย เหมือนเราจะเลยนะ แต่ขึ้นข้างในอะไรนั่งอยู่เนี่ย ไม่ได้ตรงทางทางนี้ตรงทาง
เนี่ย
โอเคครับผมตอนนี้ก็เราก็จัดพร็อพเสร็จแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่มีหมูกระทะนะครับมืดหน่อยนะครับลืมเอาสปอตไลท์มานะครับผมนี่เลย โยนะครับผม ท้ายรถนะครับผม นี่เลยแคมปิ้งท้ายรถมีชาบูด้วยนะครับผมคืนนี้เราจะนอนกันในรถคันนี้นะครับผมท้ายรถนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าตาของชาบูกันดีกว่าครับ
ไปดูตรงนู้นดิ เดี๋ยวนะเขาต้องขึ้นมาหาเราปะเขากลับมา
มานอนนี่
เออเขาต้องขึ้นมาแน่ๆ
ทุกคนกินกันนะครับผมนี่เลยนะชาบูท้ายรถนะครับผมแคมปิ้งบนลานกลางเต็นท์ของอบ้านของญาติแม่ผมนะครับผมเรามากินกัน ร้อนๆเลยครับอากาศหนาวๆครับความจริงก็ไม่ได้หนาวขนาดไหนนะครับผมไม่ได้หนาวเลย
ตอนคืนน่าจะหนาว
นั่นเหรอ นี่ตัดเผ็ดนะ ผมใส่ปะใส่ปะ น่าจะมันตัดเผ็ดได้อยู่
อือหือ
ลมมาแล้ว ไม่มียุงแน่คืนนี้ดูแล้วขนาดยุงไม่กัดเลย ร้อน
อิ่ม บ้านหน้าเขามีห้องน้ำอยู่ปะ
มีห้องน้ำน้ำในบ้าน เปิดดูล็อกป่ะ ทุกคนกินกันนะครับผมชาบูชาบูนะครับร้อนๆ กับอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับผม
ตรงไหนก่อน
ตอนนี้เรา <laughs> เราอยู่กันที่อ่าบริเวณเขื่อนไม่ใช่อ่างเก็บน้ำท่าพลนะครับผมของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็อยู่ติดกับ บ้านของแม่ผมเลยนะครับผมก็ได้บรรยากาศนะครับอยู่ติดกับภูเขานะครับเดี๋ยวตอนเช้าผมจะถ่าย บรรยากาศตอนเช้าให้ทุกคนได้ดูนะครับผม
โอ้ลมแรงมาก
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตกิน ชาบูก่อนนะครับผม
แต่ได้ซื้อเต็นท์นะกูว่า
ซื้ออยู่แล้ว
เต็นท์แล้วก็มีเก้าอี้สนามปะ
เผื่อแม่ไปด้วยอ่ะ
เก้าอี้สนามอะ
เพื่อ
ถ้าใกล้ๆที่ทำงานกูไง ร้านเนี่ยซุปเปอร์สปอร์ตอะที่เห็นแม่งกางเต็นท์อยู่
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เรานะครับก็ได้รับประทานชาบูกันอิ่มแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมีขนมหวานต่อขนมหวานหน่อยขนมหวานหน่อยขนมหวาน นี่เลยนะครับผม
ปิดปิด
เลนะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ นี่ซื้อมาเองนะครับผมสปอนเซอร์เข้าได้นะครับเลต้องเข้าแล้วนะครับผมมีกี่รสชาติครับผมมาสิ อันนี้เป็นรสชาติของอ่าอะไรนะ
แซลมอน
smoked salmon นะครับผมรสชาตินี้ก็อร่อยนะครับเราซื้อมาทั้งหมดสามรสนะครับมีอะไรมั่ง
เฮ้ยอันนี้ชอบอันนี้
นี่คือ
กุ้งล็อบสเตอร์
กุ้ง lobster นะครับผมเอ่อ
สไปเซอร์
spicy lobster นะครับผมเลต้องเข้าแล้วนะครับผมสปอนเซอร์ขนาดนี้แล้วผมไม่ซื้อเองเลยเนี่ยแล้วก็รสชาติของ นี่คือ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็มาเป็นขนมหวานหลังจากที่เราทานชาบูอิ่มแล้วนะครับก็มี มีอะไรบ้างอ่ะเราดูกันนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวกลับกลับกล้องหน้าก่อนอ่ะนี่ครับ ตอนนี้ครับก็คือเรามีนางแบบด้วยนะครับก็คือน้องป๊อกกี้นะครับผมไปติดตามเพจของป๊อกกี้ด้วยนะที่ชื่อเพจว่าป๊อกกี้หมาน้อยแสนสวยนะครับผม วันนี้ป๊อกกี้มาเป็นสปอนเซอร์ให้นะฮะรสดีไม่เกี่ยวนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับมีแค่เลนะครับผมรสดีก็เข้าได้นะครับก็ถ้าไม่มีรสดีรสดีก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะชาบูเราวันนี้ โอเคเดี๋ยว ผมกับป๊อกกี้แล้วก็น้องสาวขอตัวไปกินขนมหวานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมป๊อกกี้ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ บ๊ายบายจ้า อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับอืมข้างนอก ที่ผมดูลมน่าจะแรงมากเลย อากาศน่าจะดี เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่านะครับ นะ ไป ตื่นยังตื่นยัง ตื่นยัง สบายไหมป๊อกกี้เมื่อคืน สบายไหมป๊อกกี้เมื่อคืนนอนสบายไหม อืม ป๊อกกี้ อรุณสวัสดิ์คนดูหน่อยเร็ว
ปวดฉี่แล้วมั้งป๊อกกี้
อรุณสวัสดิ์ค่ะเช้าแล้วอืม อืมอ่ะไปเชียร์ไป มา เชียร์ พาป๊อกกี้ไปฉี่ก่อนนะครับมาไปมา มาเดินมาเร็วป๊อกกี้ เดินมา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  เดินมาฉี่ไป มา เร็ว เดินมา เร็ว เดินมาอ่ะไม่เดินเลยครับ เมื่อกี้ไม่ยอมลง เดี๋ยวผมพาป๊อกกี้ลงไปฉี่นะ ทุกคนตอนนี้อากาศดีมากเลยครับโอ้โหข้างบนนี้แบบว่า ลมเย็นอากาศเย็นมากเลยนะครับไม่อยากจะ ลุกออกจากที่นอนในรถเลยอะครับนอนสบายมากเลยนะครับผม โอ้นี่ขนาดว่า เอ่อยังไม่สูงเท่าไหร่นะดูด้านหลังเราครับ น้องสาวผมยังนอนไม่ตื่นเลย โอ้ อากาศเย็นจริงนะครับผมคือที่เนี่ยคือลมพัดเย็นมากเลยนะครับคือ ล้อมรอบไปด้วยเอ่อ มีภูเขานะฮะ ล้อมรอบอยู่เราเยอะพอสมควรนะครับผม อันนี้เดี๋ยวลองไปดูวิวกันนะว่าวิวเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยมีทั้งแบบภูเขาสลับกันเห็นไกลๆนู่นเลยครับผมเย็นเย็นมากเพราะว่า ข้างในเป็นของอ่างเก็บน้ำท่าพลนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมที่นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะ เ, เก็บของแล้วแล้วก็เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวว่าพาไปดู วิวตอนเช้าของ อ่างเก็บน้ำท่าพลกันนะครับผมก็เดี๋ยวเช้านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกินก็เดี๋ยวเก็บของกลับเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวจะผมจะไปที่อ่า โรงเตี๊ยมบนเขาค้อกันต่อนะครับผมนะครับ หนาวมากเลยอากาศแบบนี้แบบนะถ้าใครมีคู่มานะบอกเลยไม่อยากจะตื่นเลยนะครับ นะผม จริงๆนอนกอดกันสบายเลยอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไป เก็บของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับผม อี พี หน้านะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดผมลงไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อ อ่างเก็บน้ำเขาเปิดให้เข้าผมจะพาไปดูวิวนะนะครับผมโอเคเดี๋ยว ก็ลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับกับเอ่อตลอนทัวร์ทั่วไทยนะครับผมกับ ช่อง Check in ไปเรื่อยนะครับผมใครที่ดูผมแล้วเนี่ยรบกวน กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอยาก ถึงหนึ่งแสนซับ กับเขาบ้างนะครับตอนนี้ยัง ไม่กี่ซับเลยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย